ยังอยู่ที่ SDLG ครับผม ที่อยุธยาครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ งานตอนนี้เลิกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูอีกครั้งหนึ่งครับ อี หกสองหนึ่งศูนย์ เอฟ เดี๋ยวจะลองรุ่นนี้ดูนะครับ สองรุ่นเลย สองศูนย์ห้า ด้วยนะครับ อี หกสองศูนย์ห้า เอฟ อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับ หกสูบ ใบแท็ก แปดสิบ เซนนะครับ สวยงามครับ รถขุดค่ายจีน ผลิตที่โรงงานวอลโว่ครับ สุดส่งก็สวยดีครับ ติดต่อฝ่ายขายบริการและอะไร ตามนี้เลยครับ นี่ไลน์ครับ เดี๋ยวจะพาไปลอง สองหนึ่งห้า เอ้ย สองหนึ่งศูนย์ กับ สองศูนย์ห้า ครับ อยู่ด้านหลัง จริงๆลองแล้ว แต่ว่ายังลองไม่เต็มที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปลองอีกนะครับ นี่ สองศูนย์ห้า กำลังเก็บเวทีเลยตอนนี้ หุ่นก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แรงม้า หกสูบเหมือนกัน อี หกสองศูนย์ห้า เอฟ เครื่องยนต์ หกสูบ ยี่สิบ ตัน ตัวนี้ ยี่สิบ ตัน ถ้า สองหนึ่งศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ตัน นี่ เวทีก็น่าจะอุกจ้างมาแพงเหมือนกันนะ ถามหน่อยดิอันนี้ชุดเวทีเครื่องเสียง โอ้พี่ผมถามหน่อย เท่าไหร่ครับ
ตารางเมตรละสามพันห้าพี่
ตารางเมตรละสามพันห้า
ครับผม
เบ็ดเสร็จมานี่ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าเขาเหมามาทั้งอีเวนต์นะพี่น่าจะต้องคุยกับทีม organizer หลัก
อ๋อ
อ่าเขา
เหมามา
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นหลักๆก็สามพันห้าก็คูณยี่สิบตารางเมตรไป
สามพันห้าคูณยี่สิบตารางเมตร
ใช่
อ่าคูณดูครับ โอ้ รายได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เห็นทางบริษัทว่าพวกอะไรเนี่ย ใช้ตัวเดียวกัน วอลโว่ เลยครับ นี่ดูทรงก็สวยงามครับ เดี๋ยวจะไปลองขุดดู หนึ่งสามห้า คุณกีนี่ยายจัดครับ ผมว่าเกิน ศูนย์จุดหก อะ น่าจะ ศูนย์จุดเจ็ด รถอยู่ด้านหลังครับ จะลอง สองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ห้า น่ารักมากครับเนี่ย น่าเล่นอยู่นะ ราคาเท่าไหร่เนาะนี่
ไม่ควร
หนักสี่ตันห้าเลยนะเนี่ย
ซีลใหม่มาก
มีกุญแจไหม มา ไปลองข้างหลัง นี่ โอ้ ดู ลองกันแบบ เดี๋ยวพา พาขึ้นไปดูภายในก่อน กุญแจน่าจะอยู่แหละ สูงเลยว่ะ จอดแบบนี้ขึ้นยากว่ะ อึ๊บ โอ้ย อืม ตัวล็อก control เขาอย่างนี้นะ อุ้ย มันมันบางๆเนี่ย เจอยู่ไหม อยู่ครับ มี F I F G H นะครับ โอ้ อืม มีน้ำมันหรือเปล่า หมดไอ ไอเครื่องเร่งอยู่ประมาณเก้าร้อยครับ F นี่เร่งอยู่พันกว่า สุดนี่ H รอบเครื่องอยู่ประมาณ พันเจ็ดพันแปด H โหมด G เดี๋ยวลองโหมด G ดูก่อน ลองหน่อย ลองหน่อย โหมด H แรงจัดครับ ดินแข็งนี่เอาอยู่ครับ รุ่นนี้ แจ๋วเลยครับ กบคืน รถใหม่ครับยังไงก็ขับดีอยู่แล้วครับ Control นิ่มมากครับ สุดจัดเลย เดี๋ยวไปลอง ไปลองสองอ่าหนึ่งศูนย์ดูครับ โอ้ แรงดี
แรงดีนะ
เดี๋ยวไปลองสองหนึ่งศูนย์ดู
สองหนึ่งศูนย์ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
เน้นท้ายหน่อย
อ่ะเดี๋ยวไปดูพี่วุฒิลองสองหนึ่งศูนย์กันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ว่าจะมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปรอชม อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาลองสองหนึ่งศูนย์ดูจะแตกต่างกันไหม
ขอลองขับหน่อย
อืม ขับเป็นหรือเปล่า
ขับเป็นดิ
ฟิวมันจะเหมือนกันหรือเปล่า
ภายในหัวเก๋งก็กว้างอยู่นะ ค่ะ ข้างหลังน่าจะนั่งได้ อีกคนนึงอ่ะได้สบายๆเลยอ่ะ ยังมี คนขับก็นั่งสบายเพราะว่ามันยังมีพื้นที่ เหลือๆแบบ อืม SDLG ตรงตัวดีจะมีจุดแดงๆ เมื่อกี้ลองสองศูนย์ห้าตอนนี้ลองสองหนึ่งศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ยืนเทียบกันเลยนะ อือหือ อันนี้ก็ ในมุมมองของหนูนะคะ ก็คือ ราคามัน มันค่อนข้างโอเคนะ ราคามันค่อนข้างโอเค ไม่สูงเกินไปนะคะ ก็ รถก็ใช้งานได้ได้ดีแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย พี่วุฒิแกก็ลองแล้วแกก็บอกว่าก็ โอเคเลย ราคาไม่แรงแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังมีโปรโมชั่นเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ ก็ไปสอบถามได้นะคะ สอบถามเซลล์ สอบถาม ในเพจนะคะ มีเซลล์คอยดูแล ทุกโซนนะคะ โซนบุรีรัมย์ก็มีเซลล์ดูแล บุรีรัมย์สุรินทร์โคราชก็จะมีเซลล์ดูแลอยู่ ขอนแก่น อุบล ศรีสะเกษก็มี อืม อันนี้ดินแข็งนะเนี่ย ดินแบบแข็งๆเลยอะค่ะ โอ้ อืม
อันนี้ เร็วกว่านั่นดิ เร็วกว่า control ดีกว่า control นิ่งกว่า
แสดงว่ากำลังดีกว่า
ใช่กำลังดีกว่า ตัวนี้ร้อยหกห้าแรงม้า ร้อยห้าสิบเก้าแรงม้า
ก็
ความรู้สึกการสัมผัส
ก็ได้ลองใช้ดูแล้วนะ
ไม่มีหน่วง ยัง
อ่ะ
ก็ราคาก็น่าจะ สามล้านกว่าแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะลองมา
ถามเซลล์
ถามเซลล์ดูครับ เราก็ไม่แน่ใจราคานะครับ
ก็สอบถามเพจ
อีตันไทยนะครับสอบถามได้ ไปกลับบ้าน
ไม่ไม่แน่นอน
ขับไม่เป็นจะขับทำไม
ขับเป็นสิ
เดินทางกลับบ้านก่อนครับพี่น้อง
อย่างน้อยนี่ ขยับยิ่งสีเป็น
ไม่ได้ขับคันเล็กดูอะ น่ารักดี ชอบมากเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับคลิปนี้